เคยอยู่วงอีหยังมาบ่
อยู่วงโปงลางจ้า
อยู่วงโปงลาง
จ้า
ตำแหน่งอีหยัง
ค้นฉากจ้า
อ๋อขนฉากเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำแหน่งอยู่ในวงอะเนาะ
จ้า
โอ้ยจิกจิกพร้อมบ่
พร้อมจ้า
มื้อนี้เอาเพลงหยังมาโซ่เนาะ
ต้องฮักให้สุดใจค่ะ
เอา บ่ได้เกี่ยวกับพี่จินตลาบ่
จ้าหนูขึ้นบ่ได้แม่จ้า
ฮะ
หนูขึ้นบ่ได้
หนูขึ้นเกือบ
เพลงพี่จิน
ขึ้นเพลงพี่จินบ่ได้
จ้ามันสิใจขาดไหมจ้า
ห่วย นึกว่าขึ้นรองเท้าบ่ได้ ลองขึ้นเบิ่งดูลองขึ้นจักหน่อยขึ้นหม่องใดบ่ได้
วิงวอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า หมูป่า